สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาชมบรรยากาศบริเวณลานพ่อขุนรามคำแหงนะครับมหาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับนักศึกษายังไม่มากนะครับ ผู้ที่เข้ามาเรียนนั้นยังไม่เยอะนะครับตรงนี้ก็ว่างเลยทีเดียวนะครับด้านหลังที่เห็นนะครับผมก็จะเป็นห้องสมุดนะครับหรือว่าหอสมุดของมหาลัยนะครับซึ่งผมเองก็จบมาจากคณะนิติศาสตร์นะครับรามคำแหงนะครับผมก็เชื่อว่าผู้ที่มารับชมคลิปนี้นะครับหลายๆท่านก็จบมาจากรามคำแหงเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ บรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่นะครับนักศึกษายังไม่เข้ามาเรียนกันนะครับช่วงนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะครับแล้วก็มีศาลาจำลองนะครับซึ่งด้านหน้าก็สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่นะครับก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้วครับการเดินทางก็คงจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตึกสวปนะครับด้านหน้า เลื่อยลงมานี่ก็จะเป็นตึกศิลาอาสน์นะครับหรือว่า เอส บี บี นะครับ ด้านล่างก็จะมีนักศึกษาอ่านหนังสือกันนะครับดึกดื่น ก็จะเปิดไฟไว้อย่างนี้ตลอดนะครับผมแต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่เยอะนะครับนักศึกษา บริเวณรอบๆนะครับก็ดูถือว่าโล่งตาทีเดียวนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านนะครับก็น่าจะจบการศึกษาจากที่นี่นะครับแล้วก็หลายท่านก็คงจะเคยมาวิ่งที่ลานพ่อขุนนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยมาวิ่งที่นี่เช่นเดียวกันนะครับพอดีวันนี้นะครับมีโอกาสผ่านมาแถวหน้ารามคำแหงนะครับก็แวะเข้ามา สักการะนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตึกคณะนิติศาสตร์นะครับซึ่งคณะที่ผมจบมานะครับผมแล้วก็คณะบริหารนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเผื่อบางท่านนะครับศิษย์เก่ารามคำแหงนะครับอาจคิดถึงนะครับบรรยากาศเก่าๆสมัยที่เรียนอยู่ที่รามคำแหงนะครับ รูปหล่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับก็ยังมีประชาชนและก็ศิษย์เก่ารามคำแหง เข้ามานะครับกราบสักการะรูปหล่อของท่านอยู่อย่างไม่ขาดสายนะครับสังเกตจากพวงมาลัยนะครับและธูปเทียนที่จุดไว้นะครับรวมถึงของเซ่นสักการะบูชานะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับรู้สึกว่าจะเงียบเหงากว่าช่วงสมัยก่อนพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ารามคำแหงหรือในมหาลัยรามคำแหงเองนะครับผม ก็เงียบเหงาไปพอสมควรกว่าสมัยก่อนที่ผมเคยเรียนอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ